ครับ มันจะมาเราทำการ install ครับ พอทำการ install ปุ๊บ มันจะได้หน้าตาดังต่อไปนี้นะครับ จะใช้เวลานิดนึงในการ install นะครับ หลังจากที่เราได้ Weka รันขึ้นมาบนจอแล้วนะครับ ให้ไปคลิกที่ Explorer นะครับ ในกรณีเราจะเปิดไฟล์อันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งผมเตรียมไว้แล้วอยู่บน Desktop นะครับ ผมไปเลือกที่เป็น Desktop นะผมมีคำว่า weather ซึ่งเป็นอยู่ใน example อยู่ในหนังสือของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในวิดีโอ presentation ด้วยนะครับ ผมเลือกที่เป็น weather.numeric.arff นะครับ จะเห็นว่าในกรณีของตัวไฟล์นี้ก็จะประกอบด้วยนะครับทั้งหมดนะถ้า play ก็มีทั้งหมด 14 record เป็น yes สัก 9 เป็น no สัก 5 นะครับ ถ้าเป็น Outlook นะครับ ก็จะประกอบด้วย sunny overcast และ raining นะครับ ถ้าเป็น temperature ก็จะมีนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง maximum คือ 85 นะ mean อยู่ที่ 73 standard deviation 6.572 นะครับ ผมเลือกที่ classification นะครับ ตอนนี้ในกรณีนี้ให้รู้ไว้ว่าตัว Weka เองเป็น tool ที่มีอัลกอริทึมจำนวนมากมายนะครับ อันนี้จะเลือกยากนิดหนึ่งนะครับ ให้ไปเลือกที่ tree นะครับ เพราะเราจะสร้าง decision tree แล้วเลือก J48 นะครับ J48 แล้วก็ J48 คือ C4.5 นั่นเองนะครับ กด start ครับ จะเห็นว่ามันก็ทำการรันขึ้นมานะครับ ในกรณีนี้เราจะคลิกขวาแล้วก็เลือก Visualize Tree นะครับ จะเห็นว่ามี tree เกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดในกรณีนี้ก็คือว่า Weka เป็น tool ที่ง่าย แล้วก็ใช้เป็นฟรีแวร์นะครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายขอบคุณครับ